ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ เขาชนไก่ อย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงครับ
สามปีครับ
เหนื่อย
เหนื่อย
ยังไม่หายเหนื่อย
มีมีป้าย สองพัน เมตร เลยมาแล้ว เป็นยอดเขา อยู่สูงมากครับ น่าดูครับ ครับ เป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างมาถึงที่นี่แล้ว
รู้สึกภูมิใจครับถึงแล้ว หกวันทำมาภูมิใจตรงนี้แล้วครับ เหนื่อย
ไงครับรู้สึกรู้สึก
เดี๋ยวเราก็จะลงมาข้างล่างนะครับสามปีเรารอวันนี้ครับ
ครับ ดูหน้าดิครับหน้าตาไม่อยากออกสื่อ
สามปีเราคอยครับวันนี้
หน้าตาไม่อยากออกสื่อมากหน้าตาเหมือนคนเก็บขยะ ครับจักรพันธ์ครับเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
นี่
เฉยๆไม่รู้เป็นไรไม่รู้
เฉยๆนะ อยากกลับบ้านหรือไม่อยากกลับ
มากมาย
อยากไปโรงเรียนไหมครับ
ตอนยากเลยครับยากครับ
ทำไมอยากไปโรงเรียนล่ะครับ
ไม่รู้ครับ
ออกสื่อออกสื่อได้ไหมครับ ออกสื่อไม่ได้นะครับ โอเคครับ เราจะเดินกันต่อไปนะครับ จะลงไปหาเพื่อนๆ อีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ทางด้านหน้าศาลนะตอนนี้เป็นศาล ศาลพระพุทธยอดฟ้าใช่ไหม
นี่นะครับนี่นี่นี่ผมจะพามาดูครับนะครับตามครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับ ยังไงจะเบียร์จะถ่ายรูปไหมครับ
แล้วถ่ายไม่ถ่ายก็ได้
ถ่ายตรงนี้ก็ดีนะครับ
ตั้งอนุสรณ์ยังตั้งอนุสรณ์ยังที่มันเป็นหิน
ตั้งกูไปตั้งข้างล่างป้ามาส่องอนุสรณ์แล้วครับ
นี่ไงถ่ายได้ได้นู้น
ใครนิยมมาตั้งหินกันนะครับอ่าดูนะครับก้อนหินมาตั้งกันอ่าไม่ธรรมดา ไม่รู้จะตั้งกันทำไม
เตะนะเบียร์เตะร่วงมาไม่ได้นะ
ตั้งไปทำให้กูเดินยากไปกว่าเก่าอีก ครับอ่าบันทึกภาพกันไป ใครอยากถ่ายรูปก็ถ่ายกันไป ถึงแล้วครับ หกวันที่ทำมาครับ ตะโกนเลย
เบียร์ตะโกน
กูสามารถเตะกูมาถึงแล้ว
กูจะตะโกนว่าอะไรดีวะ
เยี่ย คิดถึง
เอาย้อนไก
เว้ย นะครับเดี๋ยวเราจะหยุดถ่ายเพื่อถ่ายภาพก่อนนะครับ ครับขอบคุณแค่นี้ครับ